แมงภู่หอยลวก
อุ้ยหอยลวกหอยใหญ่เนี่ยเหมือนดูท่าทางจะหอยหวานซะด้วยนะเนี่ย
ขอกินเถอะ
พี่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 เหลือให้ผมเหรอ
ของมันอร่อย อ้าวสวัสดีครับพบกับช่องเฮียพีนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกินกันดีนะครับเรามาดูก่อนนะ เฮ้ยมีหอย ทำอะไรดีอะ
อะไร
หอยแมงภู่หอยลวกอุ้ย
อุ้ยหอยลวกแต่เลย
หอยลวก มีหอยแล้วมีอะไรอีกอ่ะ เฮ้ยมีถั่วงอกแต่กล้องมองข้างบนไม่ใช่มองเค้ก นี่
เค้กน่าสนใจ
เวฟ ทำอะไรกินเนี่ยเนาะเรามีวัตถุดิบนะครับมีหอย มีถั่วงอกครับ มีผักชีต้นหอมนะครับแล้วก็มีแป้งนะครับ เพื่อนๆคิดว่าเราจะทำเมนูอะไรกันครับเพื่อนๆคิดถูกแล้วล่ะครับเราทำกล้วยทอด
ไอ้บ้า มีหอยมีแป้งมีถั่วงอกมีผักมันต้องหอยทอดสิ
หยอกหยอกหยอกครับเดี๋ยวเราจะทำหอยทอดนะครับ
เออ
อันดับแรกนะครับเราก็ต้องล้างหอยก่อนนะครับ
ล้างเอ้ยเบาๆหน่อยอย่าขยำแรงเดี๋ยวหอยช้ำหมดหอยใหญ่เนี่ยเหมือนดูท่าทางจะหอยหวานซะด้วยนะเนี่ย ทั้งใหญ่ทั้งหวาน ถูกใจตากล้องเลย ส่วนประกอบหอยทอดหอยแมงภู่ถั่วงอกไข่ ต้นหอมผักชี น้ำปลาน้ำมันซอสม้าบิน แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวสาลี พริกไทย กระเทียมเกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ
จะมาผสมแป้งกันนะครับก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าหนึ่งถุงนะครับ
Okay.
หนึ่งถุงนี้คือครึ่งโลนะครับก็จะใส่แป้งสาลีลงไปนะครับที่เราละลายไว้นะครับ ใส่น้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับ ใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะครับ ครับจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับ คนให้มันเหลวๆนะครับอย่าข้นเกินไป คนแป้งได้ที่แล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ปกติตามร้านอ่ะเขาจะใช้กระทะแบนแต่นี้เราเป็นหอยทอดบ้านๆนะครับเราก็จะใช้กระทะที่เรามีนะครับ
Okay.
เราก็จะใส่หอยไปในนี้นะครับเราก็จะเทแป้งแล้วนะครับ แล้วก็ใส่แป้งลงไปให้ทั่วๆกระทะนะครับ ครับแล้วเราก็ใส่ไข่เลยนะครับ ใส่แล้วสองฟองนะครับ แล้วก็ตีไข่ให้ทั่วๆนะครับ ครับแล้วเราก็จะกลับหน้าเลยนะครับ อืมน่ากินมากเลยอ่ะ อืมกรอบมากเลยครับ ต่อไปเราก็จะมาผัดถั่วงอกนะครับ ก็ใส่น้ำมันนิดนึงนะครับ ครับเราก็จะมาผัดถั่วงอกนะครับกระเทียมสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำปลาสักหน่อยนะครับ อืมหอม แล้วก็จับใส่จานนะครับ
อืมกลิ่นหอมมากเลยครับ
โอ้หอมเลยอ่ะ แล้วก็โรยพริกไทยสักหน่อยนะครับ ครับเราก็โรยต้นหอมผักชีหน่อยนะครับ แต่งหน้าให้สวยหน่อย จะราดซอสไปหน่อยนะครับ เป็นไงครับ น่ากินไหมครับ นี่นะครับ หอยทอด ครับทีนี้เราก็จะมาลองชิมฝีมือของตัวเองดูนะครับ กินกันเลยนะครับ
มาครับมาทานด้วยกันครับ กรอบมากครับแป้ง กลิ่นหอมมากเลยนะครับ
น่ากินไหมครับ ซอสม้าบินเข้าไปหน่อยนะครับ โอ้อร่อยเลยนะครับเนี่ย
ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่พริกน้ำส้มนะครับ
อืม
น่าจะอร่อย
กรอบเลยอะกรอบนอกนุ่มใน
อืมสุดยอด
กินแก้มกับผักนะหัวอร่อยเลยอ่ะ
ได้กลิ่นหอยแมงภู่หอมๆนะครับ อร่อยมากเลยครับ
อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็ทำกินเองก็ได้นะครับ คิดเมนูใหม่ๆออกมานะครับ ก็จะได้ไม่เบื่อ อื้อหือ อร่อยถึงเครื่องจริงเลยเนี่ย หอยใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวกินยั่วตากล้องก่อนนะครับ <laughs> น่ากินใช่ไหม อืม อร่อยจริง
ได้กลิ่นพริกไทยโรยนะครับ แล้วก็กลิ่นหอยแมงภู่ กลิ่นมันเข้ากันดีนะครับ แล้วก็หอม รสชาติอร่อย อืม ยอดลมครับ ทานอร่อยมาก
อืมสุดยอดเลย
พ่อพ่อมานี่หน่อย
อะไรอ่ะ
มานี่หน่อย
โอ้กูไม่เพื่อนมึงแล้ว
<laughs> มานี่หน่อย
เดี๋ยวแล้วมึงแย่งหมูแดงกูไปไม่ได้กินเลย
โอ้พ่อ
มึงถ่ายไปก่อน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือให้
อืม
โอ้พ่อเดี๋ยวผมก็ไม่ได้กิน ได้กินแต่ข้าวหมูแดง
ได้เดี๋ยวเหลือให้ของมันอร่อย แค่นี้ของพ่อก่อน ใกล้หมดแล้วนาย
อร่อยจริงนะเนี่ย กินแล้วมันหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
พ่อมันใกล้หมดแล้วนะพ่อ
เอานะเดี๋ยวเหลือให้อยู่ บอกได้คำเดียวว่าอ๋อเจ๊
อ๋อเจ๊ย อร่อยจริง
อิ่มมากอร่อย สุดยอดเลยอ่ะตากล้องเหลือไว้ให้ละ
โอ้พ่อเหลือแค่เนี้ย สักคำก็ยังดี
กินไปเถอะของมันอร่อย
นะครับ ขอบคุณที่ดูกันถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างใต้นี้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับ และเดี๋ยวข้างหน้าเราจะทำอะไรหรือเราจะกินอะไรก็รอติดตามดูนะครับ ครั้งนี้ก็หมดแล้วครับ เกลี้ยง <laughs> อันนี้เหลือไว้ตากล้อง
ถ้าช้าถ้าช้านี่อาจจะคำสุดท้ายก็อาจจะไม่ได้กินนะครับ
<laughs> ครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอกินเถอะ
พี่พี่พี่ไม่เหลือให้ผมเหรอ
ของมันอร่อย
อืม
หมด